ปีนี้เนี่ยเช่นเดิมนะฮะก็คือเอ่อเราเป็นธนาคารเพื่อการออมนะครับ แล้วก็เพื่อเศรษฐกิจรากหญ้าอย่างมั่นคงเลยนะฮะคราวนี้เนี่ยโปรแกรมหลักที่เราให้ก็คือว่าจะเป็นการระดมเงินฝากนะครับ อันดับแรกก็คือว่าสลากออมสินนะครับซึ่งสลากออมสินเนี่ยเรามีโปรโมชั่นสี่อย่างนะครับก็คือว่าหนึ่งก็คือให้ผลตอบแทนสูงนะครับสลากออมสินเนี่ยเป็นสลากออมสินพิเศษ ห้าปีนะครับก็อันดับแรกก็คือให้ผลตอบแทนสูงสุดกรณีครบกำหนดเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนไปฝากหนึ่งร้อยนะครับได้ผลตอบแทนไป สิบจุดห้า อันดับที่สองก็คือว่าเอ่อเราให้ประกันชีวิตนะครับใครฝากเท่าไหร่ก็ให้ประกันชีวิตเท่านั้นนะครับแต่ว่าประกันชีวิตเนี่ยก็ให้มูลค่าสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทนะครับสำหรับผู้ฝากอันดับที่สามก็คือว่า จะเป็นการได้รางวัลเพิ่มขึ้นนะครับก็คือว่าอย่างเช่นรางวัลที่หนึ่งนะครับเดิมเนี่ยมีสี่รางวัลรางวัลละห้าล้านเราเพิ่มเป็นห้า ห้ารางวัลรางวัลละห้าล้านนะครับแล้วก็รางวัลเลขท้ายนะครับจากเดิมเนี่ยมีแค่สามรางวัลเราก็เพิ่มเป็นสี่รางวัลอันดับที่สี่ก็คือว่าซื้อสลากออมสินก็ยังได้รับการจับฉลากนะครับมีโอกาสได้ลุ้นทองนะครับมูลค่าประมาณสองล้านสี่แสนบาทนะครับต่อครั้งนะครับซึ่งก็ยังมีสองครั้งนะครับครั้งละสามรางวัลนะครับ ต้องรีบหน่อยนะครับสำหรับเงินฝากสิบเอ็ดเดือนเอ่อเราจะปิดโครงการสิ้นเดือนนี้นะครับ สำหรับเงินฝากสิบเอ็ดเดือนเนี่ยดอกเบี้ยเราให้สูงถึง สามจุดเจ็ดสองเจ็ดสาม นะครับจะเป็นดอกเบี้ย step up ถ้าท่านฝากครบกำหนดท่านก็จะได้สูงสุดเลยนะครับถึง สามจุดเจ็ดสองเจ็ดสาม ที่เราให้โครงการสำหรับเงินฝากสิบเอ็ดเดือนเนี่ยมีลูกค้าหลายท่านเนี่ยท่านฝากมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วพอโตขึ้นมาเนี่ยท่านไม่มาใช้บริการธนาคารออมสินเราก็เห็นว่า ในช่วงที่ จะมี การประกาศพรบคุ้มครองเงินฝากนะครับก็เลยชักชวนให้ท่านเนี่ยได้มีโอกาสมาใช้บริการทดลองมาใช้บริการดู